ความเชียร์นะ
เอาละครับมาชมเกมในครึ่งเวลาหลังครับ
อีก10 นาทีนะครับของฟุตซอลหญิงรอบรองชนะเลิศนะครับครึ่งแรกนะครับโต่งต้นนำไปแล้วนะครับมาดูครึ่งหลังการโรงแรมว่าไง
ตอนนี้ เท่าไหร่นะ 4-1ไงเนาะ 4-0
นะครับ จะตามทันไหม
4-0โอ้โห
โอ้ยน้องสาวว่าเปิดตัวว่าน้องสาว
แม่
ดี
โอ้ย
วันนี้ปัญหานะครับเพื่อความปลอดภัยของพวกเรานะเผื่อมันเกิดอุบัติเหตุมาพวกเราก็จะได้ save ของพวกเรา
ตามไม่ทัน
นี่ ความสูงเราเท่ากัน ล็อกมา
ครึ่งเวลาหลังครับ การโรงแรมจะตีเสมอได้ไหม
ผีก็เป็นศิษย์เก่านะครับหน้าผีก็เป็นศิษย์เก่าตรงต้นนะครับ อุ้ยกีตาร์ว่าไง เดี๋ยว นี่
ยิงอีกยิงอีก
เอา
โอ้โห
เนื้อเนี่ยกันแล้วกีตาร์ล็อกมา
ยังนัวเนี่ยมายังไม่ออก
ส่งมาสั้นๆเอา
โอ้ออกเส้นจากเส้นได้
หักข้อเพลงเนาะไม่ได้แต่งเพลงเนาะช่องไหนไม่ได้ติดเครื่องเฟซบุ๊กไม่ได้เป็นไลฟ์นะครับ
ยิงโอ้โหลูกนี้
เอาสกายเอาเขาทางไหม
แฮนด์บอล
ปิดโรงแรมได้หรือ
เอาละครับพี่แพมนะครับเป็นผู้เตะ
วันจันทร์เราก็มาเจอกันอีกนะครับถ้าใครว่างเว้นจากภารกิจนะนักเรียนถ้าว่างเว้นจากภารกิจถ้า res
ไม่ผ่าน การโรงแรมครับ ก็เป็นรุ่นเป็นศิษย์พี่ครับ
นะครับหรือว่าคณะครูผู้ปกครอง
เอาผ่านไปแล้วครับเบอร์5ยิงโอ้โห เข้าอย่างสวยงามเลย ไม่มีใครสกัด5-0ครับโอ้โห
พี่ซีบอกว่ากลับบ้านไปฉันจะไปทีม
พี่เอ๋ยเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับนี่ครับ เปลี่ยนที่นี่ยกชุดเลยนะครับ
มันเป็นจังหวะของกีฬา นะครับ
ทั้ง5คนเลย เปลี่ยนทั้งทีม
ว่าไงการโรงแรมล็อกมาแล้ว
อะไรเลย
วันนี้เหมือนไม่พกแรงมานะการโรงแรมของเรานะครับ
วีหวานเบอร์8เปิดขวางสนามไปให้พี่นานาเบอร์4จ่ายไม่ผ่านเบอร์11โอ้หลุยครับหลุย
ส่งมาเรื่อยๆ ส่งมา
<laughs> สกัดหลุย
ระวังลูกระวังเลย
ยิงหนู ระวังขาครับขาโอ้
ระวังนะลูกระวังนะครับเนาะดูตัวเองนะใครไหวไม่ไหว
เปลี่ยนยกทีม ออก เป็นไงฝน
โอ้ผมคือมีหลายชุดที่นอกการโรงแรมไม่ชุดเดียวเลยหายใจพอละพอละอยู่ตอนนี้ กว่าจะรวบรวมได้เป็นทีมก็ลำบากนะการโรงแรมของเราลูกนะครับรวมทุกชั้นปีกว่าจะครบทีม
การโรงแรมนี่หมดแรงแล้ว
นะครับสำหรับสาขาการโรงแรมนะเป็นสาขาที่เล็กที่สุดนะครับในวิทยาลัยเทคนิคราศีสไลนะครับ มาแล้วที่9ล็อกมาส่งสั้นๆมา
ยิง
เอาหน่อยกีตาร์ลูกไป
มิ้นหนูพลิกเข้าซ้ายดิมิ้น
นวพรว่าไงลูกนี้หมายเลข10เข้าทาง
ไปเลยไปเลย
ยิงได้ไหม
ยิง
โอ้เข้าไปอีกแล้ว โดยพี่มิ้นครับโอ้โห
พีระยาคุกเขียดอีกแล้วในเช้าวันนี้
6-0นะครับครึ่งโหลแล้วนะครับ
วันนี้เหมือนเราไม่ได้พกโชคมาด้วยนะครับวันนี้เรา มาด้วยใจนะครับไม่เป็นไร เราเสียงนกหวีดเอามาแล้วเอา เจ๊
6-0
อะไร
เอาอีกนะครับพี่มิ้น
ไปอีกแล้วพีระยาไว้
ยิง
นี่
ยิง ยิงโอ้โห
ทุ่มเท
ประตูเซฟไปได้
สุดใจนะลูกนะนะครับ ประตูมันนี้ด้วยลูก
เมื่อกี้น่าจะเป็นลูกฟาว
เปิดยาวมาลูกนี้ วางไงลูกนี้
ดีไป พาบอลไปขวามี
เอาตัดมาแล้วเปิดกันลึกนะครับลูกนี้ วางไงตรงต้นมาที่การโรงแรม ล็อกมายิงมาลูกนี้สกัดไม่ได้ วางไงครับนี้ นนทิยากีตาร์ล็อกมา
เล่นไปต่อลูกเล่นไปต่อ
ยิงเลยนะพอลูกนี้
จับบอลเลยอย่าให้ออก ใจเย็นพาเองพาเอง
ไปมิดไป เหรอสวยครับ
ล็อกมาสกัดไว้
ไม่ผ่านพี่เบอร์ 0เบอร์ 10 ยิงยิงยิงไม่ยิงยิงตรงนี้ไม่เข้าไม่เข้าโอ้โหเหรอ
เคลียร์ เอาหลุดแล้ว
น่าเสียดายครับ
ประตูยังเซฟไม่ได้นะลุงบอลนะครับ เปิดยาวไว้ที่กลางสนามเคาะมาหนึ่งจังหวะกีตาร์ไม่ได้นะครับ
6-0แล้วนะครับก็
เปิดมาลูกนี้ เอาว่าไงยัง
น่าจะผ่านเข้ารอบ
ล็อกไม่ได้เบียดกัน นะครับ
อย่างสบาย
นี่
รอบไหนเนี่ยก้าว
เอา
รอบไหนนี่รอบร่องบ่
มาเริ่มหมดแรงแล้วนะครับเนาะแต่น้องยังไม่หมดแรงนะ
รอบ 4ทีม ซิ่งบ่
น้องยังมีแรงวิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับไม่เป็นไรนะลูกนะเอา
โอ้ นี่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับเนี่ย
ถ้าเหนื่อยก็เปลี่ยนอารมณ์นะลูก
โอ้โหตรงต้นไม่ใช่ย้อยนะ
ลุกมา
ครับพี่ เพิ่นว่างไหน
เปิดยาวเลยลูกอ่ะวัดดวงกันเลย วางไอ้กีตาร์นี่
โอ้ผมถ่ายวิดีโออยู่ผมเลยไม่ได้รับ <laughs> พาเด็กหน่อยมาแข่ง
หยุดไปแล้วว่าไง
เข้าไปอีกแล้วโอ้โห <laughs>
เสียง
เอาเพิ่นก็ได้บอกโทรหา
คุณโอโค้ชสั่งยิงให้เครียดนะครับเนาะ
เรื่องเงินบ่เรื่องเงินบ่ โอ้ย เรื่องเงินที่น่ะ
อะไรสุดรอ
เรื่องเงินเนี่ยเรื่องเงิน
ว่าไงมีจะมีสักเม็ดไหมการโรงแรม ขอรางวัลปลอบใจหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องไปคุยกับอาจารย์ตั้มว่าส่วนตัว
ดี นั่นแหละมาเดี๋ยวแอนเยียบไม่ทันไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรถอยไปลูกถอย ผลขึ้นมา
ยิงลูกนี้ว่าไง
ไปเดี๋ยวใต้ผลไปแล้ว
พี่เป๊ปล็อกมาเอา
เดลต้าป.5 ครับ คนนี้อยู่ป.5 ไม่ใช่ธรรมดาครับนี่ ยิงไป1ประตูแล้วนะครับ อีเดลต้า
ยิงเลยเอาตรงต้นเล่นด้วยเอาเป็นการโรงแรมดูตรงต้น โรงแรมลูกโรงแรม
มา
กรรมการลำเอียงหรือเปล่าคู่นี้เนี่ย เอา
เป็นลูกเตะมุม
ไม่ทันนะนิดเดียวนะเมื่อกี้นะขาสั้นไปนิดเดียวนะนัทยาต้องไปต่อขามานะลูกนะต่อขามา
โอ้เดลต้าแตะบอลลูกนี้ยิงเป็นลูกที่2ไม่เข้าเอาอีกเอาอีกโอ้โหเข้าจนได้โอ้โหป.5 ครับนี่อยู่ป.5 น้องเดลต้า หมดเวลา7-0โอ้โห ยิงปิดท้ายคือน้องเดลต้าครับโอ้สุดยอดจริงครับ พบกันเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม